วันนี้มานั่งกินกันอยู่ละ ได้ มีโอกาสถอดหน้ากากสองชั้นพร้อม face shield เป็นไงบ้างคะ
ตอนเนี้ยพอกูถอดปุ๊บอะอืม
แล้วนึงนะแล้วไม่นี้ทำหน้าตามเมื่อกี้ไอ้นาทำนี่ทำเงี้ย รีบกินรีบดื่มน้ำแล้วก็รีบใส่แมสนะจ๊ะ โอเค สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ
นี่
NeeNa The Twins
Channel ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนนะ
สนามบินสุวรรณภ
ถูกตู้องแล้วเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
มิ เป็นการเดินทางไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราเลย
ใช่ แล้วเห็นไหมว่าเรากี่ชั้นกัน
เตรียมพร้อมมากแมสสองชั้นนะจ๊ะ พร้อมกับนี่จ้าเพิ่มมา face shield พร้อมจริงๆ
เออ face shield ด้วย สามชั้นกันไปเลย แต่ก่อนที่เราจะมาถึงที่นี่เราต้องไปดูก่อนนะคะ ว่าเราไปทำอะไรกันมาบ้าง เพราะว่าเราไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลสุขุมวิทมาค่ะ
การตรวจโควิดของเราเนี่ยจะต้องตรวจ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนวันบิน
สองคนค่ะ
สองท่านค่ะ คุณผู้หญิงชื่อคุณอะไรคะ
อมราค่ะ
คุณอมรา ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ อะไรนะคะ โอเครบกวนถอดแมสเลยค่ะ คุณผู้หญิงเคยตรวจมาก่อนไหมคะ
เคยตรวจปีที่แล้วค่ะ ตอนที่กักตัว
อืม
สามครั้ง
แสบจมูกหน่อยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเอาที่ปากก่อน
เบาๆมือ
เงยหน้าขึ้นหน่อยนะคะ แสบหน่อยนะคะ ดีค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อย เคยตรวจมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ ประมาณห้าหกครั้ง
ค่ะ
อันนี้ได้ผลภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ประมาณยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ้าปากเลยค่ะ จมูกเจ็บหน่อยนะคะ เงยหน้าขึ้นเลยจ้า เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้ำตาเล็ดเลย ตรวจโควิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตรวจที่โรงพยาบาลสุขุมวิทของพวกเราก็จะรอผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เขาก็น่าจะส่งเป็นอีเมลมาบอก เรียบร้อย
ก็ไม่เจ็บนะ
น้ำตาเล็ดเลยอะ
ทำไมไม่เจ็บอ่ะ
แล้วก็ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะต้องมี certificate ขอเข้าประเทศด้วยที่เราต้องทำออนไลน์กัน
ใช่ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ค่ะ
งั้นตอนนี้
ได้เวลาเช็คอินแล้วอ่ะ
ไฟบิน เราไปเช็คอินกันดีกว่า
บาย
ก็ยังพอมีนักเดินทางอยู่เนอะ
มีพอมีมีบ้าง
ใช่ เออ แต่คือพอคนน้อยๆทุกอย่างก็ดูเป็นระเบียบดีเนอะ
ใช่ ดูแบบไม่วุ่นวาย ดูเงียบดิ
สวัสดีค่ะ
เดินทางไปที่ไหน
อ่า กรุงเทพซูริกค่ะ
ซูริกนะครับเดี๋ยวผมขอพาสปอร์ตแล้วก็ COVID test นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เช็คอินเสร็จแล้ว
Security check ต่อ
แล้วเราจะไปเล้ากัน
เราเดิมยังไม่เปลี่ยน เขาบอกว่าตอนนี้เราที่ดีที่สุดก็คือ Turkish Airlines แล้วนะคะ
อุตส่าห์ลุ้นว่าจะเป็นไทยแอร์เวย์สแล้วหรือเปล่าอืม
เออ ไม่เป็นไร
Fifteen minutes later.
ผ่านตมเช็คเรียบร้อยแล้ว
มาดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
เริ่มรู้สึกได้ยินเสียงเหมือน renovate แล้วอะแต่ที่นี่ยังดีช็อปมันยังเปิดนะ
อืม แต่ถือว่ามีคนเยอะกว่าตอนนั้นเนอะ
อืม อะ ระหว่างทางก็ถือว่ามีคนอยู่นะนักท่องเที่ยว
อืม
ร้านขายของดิวตี้ฟรีของแบรนด์เนมก็มีเปิดบ้าง
แต่ก็ตามหลักที่เขาตั้งมาในร้านอาหารเนี่ยปิด
ใช่อาหารอาหารเปิดไม่ได้เพราะห้ามนั่ง
ใช่
แต่ร้านขายน้ำหอมเครื่องสำอาง souvenir ของ
กระเป๋าบางอย่าง
เขาเรียกอะไรของที่ระลึก
อืม
เออกระเป๋านาฬิกาแว่นเปิดอยู่ แต่ก็
แล้วก็แทบไม่มีลูกค้าเลย
ไม่มี ไปต่อค่ะ
<laughs> ลม อืม อืม
ใช่ไปทางนู้นไหม
อันนี้มิราเคิล น่าจะไม่ได้เป็นอันไหนอ่ะ
อันนี้กำลังหาทางไปเล้า Turkish อยู่นะคะ
จะไม่ได้ว่าฝั่งไหนอ่ะ สักฝั่งทางเนี้ย
ทางไหนอะ งงในดงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ กว่าจะหาเล้าแต่ละที่เจอ และก็ถึงแล้ว
ปะ เหนื่อยแล้ว
มา สวัสดีค่ะ วันนี้มานั่งกินกันอยู่ละ ได้ มีโอกาสถอดหน้ากากสองชั้นพร้อมเฟซชิลด์อีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาถาม ความรู้สึก ของนากันหน่อยนะว่าเป็นยังไง อุ๊ยหน้าเป็นรอยเลย ใส่แน่นมากอะ เป็นไงบ้างคะ
น่าจะไม่เป็นรอย
ทำไมนามันใส่ไม่แน่นวะ
ไม่ ตอนเนี้ยพอกูถอดปุ๊บอะอืม เอาจริงๆป่ะตอนที่มีหน้ากากสองอันอะอยู่ข้างในข้างในอยู่เงี้ย แบบ แน่นมาก
แป๊บนึงนะแล้วทำไมนี้มันทำหน้าตามเมื่อกี้ไอ้นาทำนี่ทำเงี้ย
รีบกินรีบดื่มน้ำแล้วก็รีบใส่แมสนะจ๊ะ
โอเค
Twenty minutes later.
ถึงแล้ว คือจริงๆคนลงจากเครื่องเราอะ ไม่เยอะนะ แต่ไม่รู้มาจากไฟล์ไหนกันบ้างเนี่ย เรียบร้อยตมแล้วเรียบร้อยตอนนี้กำลังจะไปเอากระเป๋าเขาบอกว่าวันนี้มาถึงเช้านี้อากาศห้าองศา แต่สว่างเร็วมากนะมันจะเข้าช่วงหน้าร้อนละใช่เอ้ยก็มีคนอยู่นะแต่ว่านี่ไปนี่กระเป๋านี่ไปอยู่นู่นกระเป๋านี่กระเป๋านี่
Eleven minutes later.
ตอนนี้เราเดินมา อีกตึกหนึ่งที่จะไปรถไฟ ไม่มีคนเลย ไม่มีจริงๆอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เรามาถึงเช้าไปเหรอ
ลักษณะเหมือน
ไม่มีคน
เหมือนห้างเพิ่งเปิดหรือว่า airport เพิ่งเปิด
อืมน่าจะ
ลงสถานีรถไฟเรียบร้อย
ตอนนี้มานั่งรอรถไฟคันต่อไปเจ็ดโมงสิบสามนาที
ใช่ อีกประมาณห้านาทีก็น่าจะมา
อากาศเย็นสบายดี
เออมันไม่ได้เย็นแบบหนาวเกินไปนะแต่มันก็เหมือนเย็นตอนเช้าๆแหละเราคิดว่าตอนบ่ายถ้ามีแดดมันก็น่าจะอุ่นขึ้น
สบายใช่
ถ้ามีแดดนะแต่ว่าได้ข่าวว่าสองสามวันที่ผ่านมาคือฝนตกจ้า
ใช่แล้วคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะตกแหละที่เราดูพยากรณ์อากาศมานะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนเนี่ยนะฝนจะตกนะ
<laughs> เออ
มารอดูรถไฟรถไฟที่นี่ต้องบอกก่อนว่ามาตรงเวลาเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะใช่
มากและออกตรงเวลาเป๊ะเหมือนกัน
ซึ่งเรากำลังจะไปเมืองซังกาแลนก็จะใช้เวลาประมาณสี่สิบเก้านาที
ถูกต้อง และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะต่อรถแท็กซี่เราคงขึ้นรถเมล์ไม่ไหวกระเป๋าสี่ใบใหญ่ๆอย่างนี้
เออใช่ อืม พาไปดูวิวสวยๆ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูวิวกันที่ซังกาแลนเลยนะ ถอดหน้ากากออกก่อน
ถึงบ้านแล้ว
นึกสภาพกับการที่ต้องเดินทางโดยใช้หน้ากากสองชั้น
รวมๆแล้วอุ๊ยเกินสิบสองชั่วโมงอะ
เกินเกิน
ตั้งแต่ออกจากบ้านที่กรุงเทพจนถึงที่เนี่ย และแล้วก็มาถึงบ้านที่ซังกาแลนสวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ
หายใจ เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาเดินทางประมาณ รวมๆ
ไฟประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงครึ่ง
อืมถึงสนามบินก่อนสองชั่วโมง
ก็เป็นสิบสามชั่วโมงครึ่งใช้เวลาจนมาถึงนี่
ตีไปชั่วโมงสิบห้านาที
ชั่วโมงครึ่งแล้วกัน
เออชั่วโมงครึ่งกว่าจะเข็นกระเป๋ากันหนักๆผู้หญิงสองคนตัวเล็กๆถือกระเป๋าสี่ใบใหญ่ๆกัน
อืม อ่ะโดยรวมแล้วประมาณสิบห้าชั่วโมง
ก็เราก็มาทำคลิปให้ทุกคนเห็นกันนะคะว่า process การเข้าประเทศสวิตเซอร์แลนด์จนณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ ซึ่งช่วงที่เราเดินทางก็คือเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด
เขาเรียกว่าอะไรอะสถานการณ์ก็ถือว่ายังแย่อยู่นะ
ยังไทยถือว่ายังโชคดีนะประเทศไทยถือว่ายังโชคดีที่ เป็นกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำ
ใช่
ซึ่งหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยก็รับคนไทยหรือรับคนที่มาจากประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องกักตัวที่บ้านหรือโรงแรม
อืมใช่
ใช่ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเลย ก็เป็นข้อมูลใหม่ๆที่ทำให้ทุกๆคนรู้นะคะว่าการเข้าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ต้องทำอะไรยังไงบ้าง สิ่งที่ห้ามลืมเลยถึงบ้านปุ๊บต้องทำอะไรหลังจากการเดินทางยาวๆสิบห้าชั่วโมงบนเครื่องบินเจอคนเยอะแยะที่สนามบิน
อาบน้ำก็ต้องล้างตัวใหม่ให้หมดเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีเชื้อโรคนู่นนั่นนี่อาจจะไม่ใช่เชื้อโรคโควิดโคโรนาก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นเชื้อโรคอื่น
สิ่งที่เรามองไม่เห็น
ๆใช่ฝุ่นฝนนู่นนั่นนี่เราต้องชำระล้างร่างกายเพราะว่าเรามาเยี่ยมคุณยาย
ใช
แล้วก็ห้ามให้เชื้อโรคเนี่ยมาติดคนที่เรารักนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะไม่มากก็น้อยค่ะ
่ อย่าลืมด้วยละกันทุกคนอย่าลืมกดอะไร
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็เขียนคอมเมนต์มานะตอนนี้เราอยู่ยุโรปตอนนี้อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยากให้เราทำอะไรอยากเห็นอะไร พิมพ์กันเข้ามาเดี๋ยวจะอ่านและถ้าเกิดทำได้เราจะพยายามทำนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะกับ
ใช่ นี่
NeeNa The Twins
Channel บ๊ายบาย
ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
เป็นห่วงนะคะ